พระเจ้าทรงใส่ปรีชาเพชรเมืองลาว ตอนนี้เราอยู่ที่วัดห้วยมงคล ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะ มา มื้อนี้มาฮอดแต่เช้านี่มาฮอดแต่7โมงเช้าเนาะมาทำบุญ แล้วก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแท้สุอีหลีนี่ เนี่ยจะเป็นแขได้นี่ มีแขใหญ่นำ แขอิหยังนี่คือมาทำบุญกับแขคือหางใหญ่แท้ ป้า แขอีหลีก็ใหญ่ปานนี้บ่แขพันธุ์นี้เนาะ หรือว่าส่ำตัวจริงบ่ซั่นสุก ส่ำตัวจริงเนาะ มันใหญ่แต่เฮ้ยมันบ่กินแต่คนเด้อนี่นะ ปานนี้นะ มันกินเอาเสือพุ่นตัวนี้ เออ
เอาจังว่าเอาชื่อมากเพราะว่าพูดประวัติศาสตร์
ใช่
คือว่ารอมาก
ข้อยว่านี่เป็นหล่อมาเป็นแบบทองแดงแต่ว่าทางในโกน แต่ว่าทางในโกนเพราะฉะนั้นเขาเอาไปขึ้นหนักบ่ได้ เอ๊ะ
เพิ่นเคยเบิ่งคลิปของเพิ่นอยู่แล้ว
เป็นเยอะ
มันเพิ่นถูกจับไปบ่
แม่น โจรจับ
โจรสามคน
แล้วก็โจรหิวน้ำอยู่ในกลางทะเลนี่มันบ่มีหยังกินเรากินอยู่ เจ็บน้ำทะเลจืด ฝนก็อากาศดี มีโอ้ มีรูปปั้นช้างสองหัวบ่สามหัว ช้างสามหัวคือ
ไม่นะ
แม่น หลวงปู่ทวด
บรรยากาศทำงานนอกกับปากซองเนาะ
จังว่าหนาว
อืม
หนาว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 
เนี่ย
กินกาแฟ
มาเบิ่งแข นี่แม่นมาเบิ่งแขใหญ่
ทำบุญยังไงเด้อบริจาคโลงสองโลงศพ 10 บาท100 บาทแล้วแต่เฮา ได้บุญกุศลได้ไหน ตัวโลงศพมันโดยดูกัน10 บาท20 บาทก็ได้แล้วแต่เฮา
วัดห้วยมงคล เป็น สร้างใหม่เนาะ แกะสลักสร้างใหม่ ใหม่เป็นเอามาต่อกันหลายๆต้น วัดห้วยมงคล